หมอบีไม่เคยซื้อพระเครื่องของใครมาก่อน
ฮะ
อืม
หมอบีมีเงินเท่าไหร่ซื้อพระเครื่องของปู่จือ
อืม
แล้วบอกเป็นพุทธหมอบีปกติจะด่าเรื่องพระเครื่องใช่ไหมนะ
ครับ
ครับพี่
แต่ปรากฏว่านั้นบอกเป็นพระที่พุทธคุณดี
ฮะ
เป็นพระที่สามารถเอาเงินของลูกศิษย์ลูกหามาสร้างเขื่อนให้ชาวบ้าน
อืม
มีน้ำใช้น้ำกินได้จนถึงทุกวันนี้ก็บอกเป็นเทพเจ้าแห่งสายน้ำ
เขายกย่องท่านเลยพระราชมงคลวัชราจารย์หลวงปู่จื่อพันธ
ครับ
เนี่ย
มุตโต
ฮะ
ผู้หลุดพ้นจากพันธะทั้งปวง
อืม
พระองค์นี้เป็นพระอริยสงฆ์ที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาและก็เสียสละมากอายุ80ปีนะครับ
ครับ
49พรรษา ผมอยู่กับแกมาใน20ปี
อ๋อเหรอ
<laughs> ผมอยู่
จังหวัดอะไรนะพี่
จังหวัดชัยภูมิ
ชัยภูมิ
ครับ
หนองบัวระเวผมเนี่ยไปอยู่ที่ตั้งกับกุฏิไม้ไม่มีอะไรเลยนะ
อืม
แกแบบโอ้โหเมตตาทุกคนใครมาเมตตามากแล้วเป็นศิษย์หลวงพ่อผาง
ฮะ
เนี่ยแล้วแกเสียสละปู่มีบาทใบเดียวเอาปู่มีบาทใบเดียวปู่สร้างฝายน้ำ600 ล้านนะเนี่ย600-700 ล้าน
600 ล้าน
โอ้โห
โอ้
เพราะชาวบ้าน
สร้างเพื่อให้ชาวบ้านได้มีน้ำใช้
ถูก
ทุกวันเนี่ยที่แต่ก่อนเนี่ยงัวต้องขุดดินกินน้ำอ่ะเดี๋ยว
น่ะ
เออ
นี้อุดมสมบูรณ์ไร่นาเป็นแสนไร่
เพราะฝายที่ท่านสร้างนี่แหละ
พืชไร่เพราะฝ่ายที่ท่านสร้าง
โอ้โห
ลำเชียงทาเนี่ยที่ติดกับวัดเนี่ย
ครับ
น้ำนี่ไม่เคยแห้งอุดมสมบูรณ์มาก
ฮะ
เออ
แล้วชาวบ้านเนี่ยได้ยกย่องให้ท่านเป็นเทพเจ้าแห่งสายน้ำ
ครับ
เนี่ยนะครับคือเนี่ยองค์นี้เป็นพระอริยสงฆ์แล้วก็ผมถือว่า เป็นพระอรหันต์อีกองค์หนึ่งในหัวใจผมเพราะผมเนี่ยจะไปถือศีลที่
โอ้ของจริง
เธอรู้ใช่ไหมองค์เนี้ย
วัดนี้
ใช่ครับพี่บอยท่า
มีบาท
ตอน
พระจันทร์
บอยท่าพระจันทร์เชื่อมากใช่ไหม
เชื่อมาก
ครับ
ทุกคนเชื่อองค์นี้มากเจ้าของบริษัทมหาชนหลายๆคนเชื่อ
อืม
พระองค์นี้มากเพราะอะไรรู้ไหมพระอะไรอ่ะจะสร้างอ่างเก็บน้ำได้อ่ะ
ครับผม อืม
แล้วไม่เคยจับตังค์เลย
ไม่เคยจับตังค์
โอ้โห
เอาคุณไปถวายวางเลยไม่
โอ้นี่บริสุทธิ์มาก
มีบาทอันเดียว
ยุ่งเลย ตังค์ไม่จับ
ฮะ
เออ
นะโอ้โห
เห็นบอกมีปาฏิหาริย์ตอนที่สร้างฝายด้วยใช่ไหม
ฝายน้ำเนี่ยคือมันพัง
ครับ
พอฝายน้ำจะพังแล้วชาวบ้านก็บอกว่าหลวงปู่อย่าลงไปเนี่ยแกลงไปเหยียบ3
สร้างเท่าไหร่ก็ไม่ได้
ที
อืม
ฝายอยู่ยันทุกวันเนี้ยปู่เพราะเขาก็ชมว่าปู่เก่งบอกปู่ไม่เก่งหรอกเทวดาช่วยว่าอย่างนี้
คือ
อืม
คือพญานาคอ่ะ
อ๋อ
เหมือนแบบไปทับรังมันอ่ะแล้วมันก็แกล้งอ่ะ
ไปรับทับรังเขา
ตรงนี้มีเลยแกก็บอกว่าเล่าแล้วคนเดี๋ยวจะหาว่าเราคุย
เล่าพี่เล่า
อ๋อเล่าสักหน่อยอยากรู้
เขาว่าปู่เล่าให้ฟังว่ามันขึ้นมาเนี่ยนะแบบว่า
คือชาวบ้านเห็นหมดเลยนะ
รังมัน มี 2 ตัวนะปู่เขาบอกมี2
หรอ
ตัวไอหมาพันนอกอ่ะไออะไรอะล็อกไวเลอร์ตัวใหญ่ๆอ่ะ
เออ
มันวิ่งหนีมานั่งข้างๆปู่มันสั่นขาสั่นอะหมายังกลัวเลยว่าโผล่มาเนี่ยแบบหัวใหญ่เลยนะ
เห็นกันเลยเหรอ
เห็นไปแล้วก็แล้วอีกตัวอะมาช่วยปู่เขาว่าอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วฝายน้ำเนี่ยก็คือปู่ก็บอกว่าในจิตแกอธิษฐานบอกให้ย้ายนะเราจะมาทำประโยชน์
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้กั้นน้ำเรากั้นให้น้ำจากน้ำชีเนี่ยกั้นให้มันหนีมาทางนี้ให้ชาวบ้านจะได้ใช้ไม่ได้ปล่อยทิ้งไปเปล่า
อืม อืม
เนี่ยแกก็ไปนั่งสร้างเราก็ว่า
ไปเจรจากับพญานาค
คนมานิมนต์เนี่ย ไม่มีอะไรเลยปู่บอกเราจะไปช่วยเขาได้ยังไงไฟน้ำเราตังก็ไม่มีเราเป็นพระบ้านนอกเนาะป๋องเราก็เขานิมนต์เราก็นึกถึงว่าชาวบ้านมีบุญคุณกับเราเขาใส่บาตรให้เรากินเราต้องไปช่วยเขา
อืม
อืม
แกก็ไปช่วยสร้างจนเสร็จเนี่ย
อืม
ขุดดินเองเอาไปเอารถเพื่อนเขามีเพื่อนเอารถแมคโครมาช่วยรถ10 ล้อมาช่วยขนดินถมอ่ะ
ก็คือลงมือทำเองด้วย
เราทำเอง
โอ้โห
ก็ค่าน้ำมันบางทีก็เชื่อเขา
โอ้
นี่เพิ่งใช้หนี้เขาหมดนะค่าน้ำมันน่ะ
โอ้โห
600 กว่าล้านน่ะ
<laughs> เนี่ยเป็นพระที่เสียสละไหม
โอ้ท่านเสียสละจริงๆนะ
หมอบีอ่ะที่แบบไม่เคยเชื่ออะไรเลยอ่ะ
โอ้
ก็
หมอบีบอกใช่กราบพระองค์นี้สักครั้งในชีวิต
ใช่ใช่ แล้ว พระที่ท่านเสก ทุกองค์ที่ท่านเสกทุกรุ่นเนี่ยดีหมดคนที่ไปพกมีประสบการณ์ต่างๆนานาเยอะแยะแล้วเสร็จแล้วท่านทำ
ฮะ